สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ อุปกรณ์ในการ เป็นตัวช่วยนะครับในการ ตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดเหล็กตัดไม้ตัดกิ่งไม้นะครับ ตัด นะครับที่เป็น ต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้แห้ง นะครับ ตัด ตกแต่งนะครับกิ่งไม้นะครับตัด กิ่งไม้ที่มีความสูงนะครับในเพื่อนบ้านในในบ้านของเพื่อนๆนะครับที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ เลื่อยที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ เป็นเลื่อย DeWalt นะครับขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับรุ่นนี้จะเป็น รุ่น ดี ซี เอส สามหกเก้า เอ็น นะครับนะ สำหรับในกล่องนะครับก็จะมี อบอก เป็นสเปคนะครับตัวนี้จะมีไฟด้วยนะครับ เป็นเครื่องอุปกรณ์ไร้สายที่ใช้แบตเตอรี่นะครับส่วนใหญ่จะมีไฟมาให้นะครับซึ่งไม่เหมือนกับ เลื่อยไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้สายเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับที่ จำหน่ายในปัจจุบันนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้นะครับเป็นการเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีรับประกันถึงสามปีเลยนะครับ ก็จะมีให้ลงทะเบียนผ่านออนไลน์นะครับเป็นของ DeWalt เลยนะครับ DeWalt Thailand นะครับก็จะเป็นรับประกันให้เลยสามปีนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับของ ยี่ห้อ DeWalt นะครับที่เขารับประกันยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับว่าที่มา กับกล่องนี้นะครับ ได้มากับกล่องเลยนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่องเปล่าๆนะครับ ตัวเครื่องเปล่าๆเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็นตัวเครื่องเปล่าๆให้มาอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ อันนี้เป็น คู่มือของตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว เป็นที่เหน็บนะครับเป็นที่เหน็บให้มา หนึ่งอันนะครับเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วก็เหน็บที่เข็มขัดเหน็บที่กางเกงได้นะครับให้มาหนึ่งอันนะครับ อ่ะเราเรามาดูตัว เครื่องกันนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ ก็จะไล่มาจากด้านล่างเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับก็จะสามารถใส่กับ แบตเตอรี่ของ DeWalt ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ อ่า ก็จะมีการดีไซน์มาออกแบบมาอย่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว ที่บอกว่าเป็น brushless motor นะครับเขียนไว้ตรง ด้านนี้นะครับแล้วก็มือจับนะครับเป็น เป็นยางนิ่มนะครับที่จับแล้ว นิ่ม กระชับนะครับกระชับมืออย่างอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับปุ่มที่ ปุ่มสำหรับในการให้เลื่อยทำงานนะครับ กดปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นให้เลื่อยทำงานนะครับแล้วก็มีการกดล็อกด้วยนะครับเพื่อจะ ป้องกัน การอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ อยู่ของ มอเตอร์นะครับก็จะมี การ ตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะครับมีการสลัก ชื่อว่า DeWalt นะครับยี่สิบโวลต์ brushless นะครับก็คือเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองนะครับ ที่เป็น เวลาเราไม่ต้องไปเปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น เขียนเป็นเป็นสติกเกอร์ดีอย่างดีเลยนะครับ ติดไว้ที่ด้านบนบอกว่าเป็น brushless motor นะครับแล้วก็จะมีตัว เป็นยางนะครับยางอย่างดีเลยนะครับที่จะให้เราจับตรงนี้ได้นะครับเพื่อความ กระชับกระชับนะครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ที่สำหรับใส่ ใส่ใบเลื่อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวดันนะครับตัวดันตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับ ก็จะมีความหนืด ตามหน้างานนะครับปรับให้ได้ตามหน้างานเลยนะครับก็จะมี ความหนืดอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับใส่ ใบเลื่อยนะครับก็สามารถใส่ได้เป็นตั้งแต่ ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับใบเลื่อยตัดไม้นะครับใส่ได้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับถ้า เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ของ DeWalt อยู่แล้วนะครับ เวลาซื้อมาก็จะได้เครื่อง เปล่าๆมาแบบนี้นะครับ ส่วนของผมนี่จะเอามาใช้กับ แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์ของ DeWalt นะครับสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ ก็นะครับ ใส่เข้าไป สามารถที่จะ ใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่กี่โวลต์ก็ได้นะครับของ DeWalt นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับก็ ใส่เข้าไปก็จะมีน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ก็ สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับเพื่อน อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ พอกดมาจะกดตรงนี้นะครับ จะก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีการขยับของ อ ของหัวที่ติดตั้งใบเลื่อยนะครับ ถ้าเราถ้าเรากด ช้าๆนะครับ กดมานิดนึง ก็จะเป็นการเลื่อยช้าๆนะครับแต่ถ้าเรากดขึ้นมา เรื่อยๆนะครับกดแน่นๆเข้ามาเรื่อยๆตรงหัวนี้ก็จะเป็นการ เลื่อน เคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับเขาเรียกว่าเลื่อยชักนะครับเลื่อยแบบนี้เขาเรียกว่าเลื่อยชักนะครับสามารถที่จะตัดเหล็กตัดไม้ได้แบบสบายๆนะครับกดปั๊บเนี่ยก็จะสามารถที่จะ แรงได้ขนาดนี้เลยนะครับ นี่กดสุดนะครับจะดังจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ากดสุดปั๊บ เราก็จะสามารถตัดได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็จะมี ไฟนะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับเวลาตัดนะครับก็จะมองเห็น ตรง บริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ ใบเลื่อยให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าเราสามารถที่จะใส่ใบเลื่อย แบบไหนได้บ้างนะครับ วิธีใส่ใบเลื่อยนะครับ วิธีใส่ใบเลื่อยแล้วก็ เอาส่วนนี้ของใบเลื่อยนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็บิด บิดตรงนี้นะครับ บิด มันจะมีตัวบิดอยู่นะครับบิดเข้าไปแล้วก็เสียบไปเข้าไปแล้วก็ปล่อย นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ ไม่หลุดนะครับสามารถที่จะ ตัดได้เลยนะครับก็ เวลาตัดชิ้นงานนะครับก็ ให้ให้ให้ชิดตัวนี้นะครับให้ชิ้นงานชิดตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ กดนะครับเลื่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะลักษณะของการทำงานนะครับ ก็จะเป็นเรื่อยๆค่อยๆเลื่อยไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะ ได้ที่แล้วนะครับเลื่อยให้มัน เร็วขึ้นนะครับเราก็สามารถจะกด กดอย่างนี้เลย กดได้เรื่อยๆกดไปจนสุดเลยนะครับ นะก็จะเป็นการ ทำงานแบบ ตามมือเราเลยนะครับเรากดน้อยนะครับเครื่องก็ทำงานช้าแต่ถ้ากดเร็วเครื่องก็จะทำงานเร็วตามนะครับ เนี่ยถ้าเรากด ขนาดนี้เครื่องก็จะทำงานตามนิ้วเราเลย นะครับนี่ก็ มีไว้นะครับในการตัดตัดกิ่งไม้นะครับตกแต่งกิ่งไม้ที่ รกๆนะครับตามบ้านของ เรานะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ ใช้งานเกี่ยวกับตัดท่อประปาตัด อะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจนะครับในการ เลื่อยชักนะครับที่ แนะนำให้กับเพื่อนๆ ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ไปซื้อหามาใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ใบสำหรับตัดไม้ตัดไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบสำหรับ ตัดเหล็กนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้กับเพื่อนๆดู เออลืมบอกไปนะครับตัวนี้สามารถที่จะ กลับด้านก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถกลับด้านอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถกลับใบเลื่อยได้นะครับกลับขึ้น เปลี่ยนข้างนะครับในการตัดได้นะครับตามตามหน้างานเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเปลี่ยน อีกใบหนึ่งนะครับลองเป็น ใบเลื่อยตัดไม้ดูนะครับ สำหรับเลื่อยใบเลื่อยในการตัดไม้ก็จะเป็นฟันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับฟันห่างๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถใส่ ใส่แบบเดียวกันเลยนะครับก็จะมี จะมีตัวเดือยอยู่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ก่อนที่จะเปลี่ยนใบเลื่อยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดนะครับกด กดตัวที่ ล็อกไว้ด้วยนะครับป้องกันอุบัติเหตุนะครับในขณะที่แบตเตอรี่ยังอยู่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยเปลี่ยนใบเลื่อยนะครับ ในการเปลี่ยนใบเลื่อยนะครับก็จะเป็นตัดไม้ตัดเหล็กก็เปลี่ยนเหมือนกันเลยนะครับก็มีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยปั๊บก็ปล่อยก็ปล่อยก็จะ สามารถที่จะ อย่างนี้เลยนะครับสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นเหมือนกัน สามารถที่จะ พลิกขึ้นนะครับเป็นด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้สลับด้านกันนะครับพอ เพื่อนเปลี่ยนใบมีดเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมมาอย่าลืมมากดสลัก กดสลักตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็เพื่อที่จะใช้งานได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับทุกครั้งให้กดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการล็อกนะครับไม่ให้เครื่องทำงานแล้วก็ป้องกันอันตรายจากใบเลื่อยที่จะโดนมือของเรานะครับ